แนะนำบุคคลสำคัญของไทย พระเจ้าตาก หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดิมชื่อ สิน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านบางกอก กรุงเทพมหานคร ในปัจจุบัน เป็นลูกของพ่อจีนชาวแต้จิ๋วและแม่ชาวไทย ต่อมาได้เข้ารับราชการในกรุงศรีอยุธยา และได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองตาก จึงเป็นที่รู้จักกันในนาม พระยาตาก เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ พระยาตากสามารถรวบรวมกำลังพลฝ่าวงล้อมพม่ามาตั้งมั่นที่จันทบุรี และยกทัพกลับมาตีเอกราชคืนได้ในปลายปีเดียวกัน ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี และขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความเด็ดขาด ฟื้นฟูประเทศทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจ และศาสนา หลังจากครองราชย์ สิบห้า ปี พระองค์สิ้นพระชนม์ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ขึ้นครองราชย์และสถาปนาราชวงศ์จักรี พระเจ้าตาก เป็นที่ยกย่องในฐานะวีรกษัตริย์ ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย